สวัสดีครับขอขอบคุณลูกค้าที่ไว้วางใจในผลิตภัณฑ์ของเราครับ วันนี้ขอเสนอผลงานติดตั้งเสาเข็มสำหรับยึดเสาหลังคาทางเดินเท้าณมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิต
Produced by C B R Prolong Company.
จุดประสงค์การปรับปรุง สิ่งอำนวยความสะดวก เป็นการพัฒนาและแก้ไขปัญหาสภาพแวดล้อมของการสัญจรทั้งทางเท้าและทางรถยนต์ การปรับปรุงบริเวณถนนปรีดีพนมยงค์รวมถึงลานทางเดินตลอดแนวริมคลอง เพื่อให้บริเวณทั้งหมดสามารถรองรับกิจกรรมทางวิชาการ และพิธีการสำคัญของนักศึกษาบุคลากรทั้งภายในและภายนอกด้วย มาพูดถึงขนาดเข็มกันบ้างนะครับ ลูกค้าเลือกใช้ขนาดของเข็ม เอฟ เจ็ดสิบหกคูณสาม เมตร ที่มีลักษณะเฉพาะ ซึ่งออกแบบโดยวิศวกรมากประสบการณ์ ให้สามารถรองรับน้ำหนักได้มาก เมื่อเปรียบเทียบกับเสาเข็มทั่วไป เข็มเหล็ก TGR เหล็กหนาเหล็กเต็ม เกลียวเต็มทั้งต้น hot dip galvanized ทั้งต้น มาพูดถึงการติดตั้งกันบ้างนะครับ เข็มเหล็ก TGR ติดตั้งง่ายใช้งานต่อได้เลย จากรูปทางซ้ายใช้เวลาติดตั้งประมาณ ยี่สิบ นาทีต่อต้น ทำให้ลูกค้าสามารถเข้าทำงานต่อได้เลยไม่ยุ่งยาก เมื่อเปรียบเทียบกับเข็มชนิดอื่นที่มีความยุ่งยากมากกว่า และใช้เวลามากกว่า เราภูมิใจที่เป็นส่วนหนึ่งของธรรมศาสตร์สีเขียว เพื่อเสริมสร้างบรรยากาศมหาวิทยาลัยให้มุ่งสู่ความเป็นเลิศทางวิชาการ และใช้ประโยชน์ของพื้นที่ภายในมหาวิทยาลัยที่มีอยู่อย่างจำกัดให้เกิดประโยชน์ และมีประสิทธิภาพสูงสุด ด้วยการจัดให้มีระบบทางเดินที่มีหลังคาคลุม มีลานทางเดินยาวตลอดแนว และแยกระบบทางเดินออกจากทางรถยนต์อย่างชัดเจน ปรับโฉมหน้าธรรมศาสตร์จากแนวความคิด มหาวิทยาลัยสีเขียว เป็นการปรับปรุงพื้นที่ที่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์การเมือง และการปกครองให้มีพื้นที่อย่างมีระเบียบ การสัญจรทางเท้าและทางรถยนต์โดยแยกทั้งสองระบบออกจากกันอย่างชัดเจน และให้มีทางเดินเท้าที่มีหลังคาคลุมต่อเนื่อง กับถนนปรีดี พนมยงค์ จุดเด่นของฐานเกลียวเหล็ก TGR แข็งแรงมีผลทดสอบรองรับ ติดตั้งง่ายไม่ยุ่งยาก งานสะอาดเก็บงานง่ายใช้งานต่อได้เลย คุณภาพมากประสบการณ์ มั่นใจเรียกใช้ ฐานเกลียวเหล็ก TGR สวัสดีครับ